สวัสดีนะครับผม วันนี้เรามาดูตะเกียงกันดีกว่า <laughs> ตะเกียงโบราณ
เจ้าพายุครับเจ้า
เจ้าพายุ อันนี้พี่เปลี่ยนไส้มันใช่ไหม
ใช่ไส้ไส้มันขาด
ไส้มันขาด โอ้ถือว่าหาดูยากแล้วนะครับท่านผู้ชม
นี่ไส้มันครับ
อ่ะ อันนี้ไส้มันเหรอ
อ่าผ้าคือผ้า
แค่แค่ผ้าธรรมดาเนี่ยนะ
ใช่แต่มันจะชุบสารเรืองแสงมา
อ๋อ มันมีสารเรืองแสง
ใช่ เจ้าพายุนี่ก็คือยุคเราไม่ทันนะต้องคนประมาณสี่ห้าสิบปีอะทัน
เออ ถ้าผมไม่ทันแน่นอนสามสิบกว่าไม่ได้ ต้องต้องมียังต้องมีห้าสิบปีนะครับได้สวมไปแล้ว โอ้โห ถือว่าโชคดีมาก วันนี้ได้มาดูตะเกียง <laughs> อ่าเนี่ยใครเกิดไม่ทันก็มาดูได้นะครับ วันนี้อยู่กับพี่มดเอ็ก พี่เขาอยู่ในกลุ่มของเครื่องยนต์โบราณนะครับ เจ้าพายุ อันนี้มันมีแก๊สมีอะไรไหมพี่
ใช้น้ำมันก๊าซครับ
เป็นน้ำมันก๊าซ เดี๋ยวค่อยดู
หลักการหลักการมันคือเผาน้ำมันก๊าซให้กลายเป็นแก๊สนั่นแหละครับ
เผาน้ำมันก๊าซให้กลายเป็นแก๊ส
ใช่
เออ ดูข้างในมันในท่านผู้ชม ในข้างในมันก็
ตรงนี้จะเป็นหนูๆนะแล้วมันจะมีเข็มมองไม่เห็นมั้ง
อ๋อ มันจะมีรูตรงนี้
อ่า
อ๋อ นี่นี่
ใช่ ตรงนี้เป็นกระเดื่องเข็ม
เออ เท่มาก แล้วพี่เขาจะสวมไปละ ไส้นี่ยังยังหาซื้อได้ไหมพี่
ได้ครับได้
เหรอ ตะเกียงหาซื้อได้ไหม
ได้
แต่ว่าเป็นของโบราณใช่ไหม
พิจิตรเยอะสุด
เหรอ
ไปตามเลยจังหวัดพิจิตรเนี่ยเยอะมาก
อ๋อ จังหวัดพิจิตรเยอะมาก ลูกหนึ่งนี่หลายตังค์ไหมพี่
ขึ้นอยู่กับยี่ห้อยี่ห้อ
อ๋อ เอาง่ายๆ สมมติลูกนี่เท่าไหร่พี่
ก็ผีเสื้อประมาณพันห้าสองพันประมาณนี้
ประมาณ อ๋อ ประมาณพันห้าสองพัน
เออถูกกว่าร้อยหกสิบตั้งเยอะ
<laughs>
ร้อยหกสิบยังซื้อไม่ได้เนี่ย
ร้อยหกสิบยันมาเหรอ
ใช่
<laughs> อันนั้นชอบครับซื้อมาไว้ใจ
ที่ปืนนะ
อ่า มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่า
ก็สูบลงไป
เอาน้ำเอาน้ำมันก๊าซมาเป็นแก๊ส
เดี๋ยวเนี่ยนะตอนเนี้ยมันจะเป็นน้ำมันก๊าซอยู่นะเดี๋ยวเรา
อ่า
เราจะเผาหลักมันก่อน ตอนแรกเลยนะ
ครับ
เราก็สูบลมเข้าไปก่อน
อ๋อ ไม่สูบลมด้วย เอ้า
สูบลมนะ
<laughs> อ่า ไม่สูบลมด้วยนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ป๊บป๊บป๊บ
แล้วจากนั้นเราต้องจุดไฟเพื่อเผาหลักมันก่อน เผาหลักพร้อมเผาไส้
ฮะ
แปลงสภาพจากของเหลวเป็นก๊าซ
อ่ะ อ่ะแล้วไส้มันมันไม่ไหม้หมดแล้วพี่นะ
ไม่แต่มันไม่มันก็ยังแข็งตัวอยู่
อ๋อ อ๋อ มันเหมือนมีลวดเป็นลวดเป็นอะไรเหรอ
เป็นไส้เป็นผ้าธรรมดาเนี่ยครับถูกมันก็หล่นนะถ้าเกิดเรารุนแรงมันมันก็หล่นนะ
เหรอ อ๋อ ดูดิ เฮ้ย ถือว่าแปลกมากนะครับ เดี๋ยวดูนะ
ก็ เนี่ยไฟที่มันเผาอ่ะถ้าเกิดเป็นยุคแรกๆมันต้องใช้แอลกอฮอล์เผา
อ่า
แต่อันนี้มันยุคใหม่มันจะใช้น้ำมันในหม้อมันเผา
อ๋ออ่ะสูบไปแล้ว
สูบนี้เพื่อไล่ลมมัน
สูบปุ๊บ อ๋อข้างในนี้ไม่มีอากาศใช่ไหมพี่
ข้างในนี้มีอากาศกับน้ำมัน
ในนี้มีอากาศกับน้ำมันแต่ในนี้ไม่มีอะไรเลยไม่มีอากาศ
ครับ ครับ เนี่ยพอเราคิดว่าหลักมันร้อนเต็มที่ใช่ไหมครับเราก็เปิดน้ำมันขึ้นไปเลย
ครับ
ก็จะติดขึ้นมา
อู้
ประมาณ
เฮ้ย Amazing มาก มันมันดับไหมพี่
ไม่ดับ
มันอยู่ได้นานไหมเนี่ยอย่างนี้
ติด ก็แล้วแต่น้ำมันเราเติมมากเติมน้อยอัดลมมากอัดลมน้อยเหมือน
เราเราต้องปั๊มลมตลอดเหรอ
ทีเดียวทีเดียวเลย
แค่แค่แค่นี้ก็พอแล้ว
อ่า ก็ เหมือนรถไถเราอะเร่งมากก็กินมาก ตะเกียงก็เหมือนกัน
อ๋อ
อัดมากก็กินเยอะ
คือน้ำมันในนี้มีน้ำมัน
ใช่
เอ้ยดูดิท่านผู้ชมมันยังสว่างเลยอ่ะ
สว่างไหมเขาติดแล้วมัน
เออแล้วก็ปิดไว้ เฮ้ย <laughs> ดูดิท่านผู้ชม มันมันคือแบบมันเหลือเชื่อมากอ่ะ ดูดิข้างในเนี่ยมันก็ มันสว่างพอๆกันหลอดดวงดวงหลอดไฟเลยอ่ะ เออ
แล้วเราแขวนไว้สูงๆมันก็จะได้แสง
เออ เฮ้ย
ประมาณนี้
โอ้ มันสว่างตลอดไฟเลยนะพี่
มัน
นะ
ห้าร้อยแรงเทียนอ่ะผมคิดว่ามันก็น่าจะพอๆกับหลอด แอล อี ดี สักสี่ห้าหลอดอ่ะ
เออดูดิ โอ้ไม่ได้ใช้หลอดไฟนะเป็นตะเกียงแต่ว่าแบบ มันสว่างเท่ากับหลอดไฟเลยอ่ะ โอ้สุดยอดท่านผู้ชม <laughs>
มาก
ครับ
แปลกๆเยอะ
เออโอ้ Amazing มากผม ไม่เคยเห็นง่ายๆเคยเห็นแต่ว่ามันมันคือไม่มีใครจุดไอ้ดูประมาณนั้นนะไอ้เจ้าตะเกียงเนี่ย ครั้งแรกที่ผมมาได้แบบไอ้พี่เขาพี่มดเอ็กเขา เขาจุดตะเกียงเจ้าพายุให้ดูนี่นะสว่าง แบบ หลอดเทียบกับหลอดไฟฟ้าได้เลยนะครับนี่นะ สุดยอดนะครับผม อ่ะโอเคนะครับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ